การทำต้มยำนะครับก็ต้องมีข่าครับ
<chuckles> โอ้
ใส่ไปเลย
ใส่ไปใน shaker ใช่ไหมครับโอ้โห
ใช่ครับนี่ ให้เห็นว่าใส่จริงๆนะ
โอ้โห
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
โอ้โห คุณจะเอา shaker ไปต้มหรือเปล่าเนี่ย
ที่ถ้ามีอาหารทะเลมีหมึกอะไรก็ใส่ไปได้นะครับ
ไม่ใช่นะ อ๋อ นั่นน่ะดิครับ
ก็ต่อด้วยใบมะกรูดนะครับ
อ๋อ ให้กลิ่น
อันนี้
ให้กลิ่น
ใช่เราจะฉีกใส่ไปเลยครับแล้วก็ความเป็นต้มยำก็ต้องมีพริกครับพริกของเราไม่ใช่พริกธรรมดานะเป็นพริกสดเลย
โอ้โฮ เฮ้ย
อ่าเป็นพริกพริกใหญ่ครับพริกแดงสดพริก
อื้อฮือ แล้วก็บีบมะนาวด้วย
บีบมะนาวครับบีบไปเลย
นี่มันสูตรต้มยำทุกสิ่งอย่าง
เดี๋ยวให้ดมกลิ่นดูก่อนนะครับ
อืม นี่ผมก็ได้กลิ่นต้มยำขึ้นมาแล้วครับ จากเครื่องที่คุณใส่ลงไปเมื่อกี้
ใส่เลมอนมิกครับ
โอเคครับ
ที่ยี่สิบห้า
ใส่ลงไปผสมลงไปใน shaker นั่นแหละใช่ไหม
ใช่ครับ
รวมกับเครื่องต้มยำที่คุณใส่ลงไปเมื่อกี้
ถูกต้องครับ
อื้อฮือ
แล้วก็จะใช้เป็นตัวเหล้าลำครับ
รัมครับรัม
ตัวนี้เป็นสี่สิบห้ามิลลิลิตร
อืม
หรือหนึ่งออนครึ่งนะครับ
สี่สิบห้า มิลลิลิตร ก็ช็อตครึ่งนะมา
ใช่ครับ
โดยประมาณ โอ้โห สีใสๆเหมือนคุณใส่น้ำแกงลงไป
ใช่แต่ดมกลิ่นนี่ต้มยำแท้ๆ
<laughs> นั่นไง
อืมหอมมากแต่ทีนี้มีกลิ่นแอลกอฮอล์แรงขึ้นอีกเยอะเลยฮะจากนั้นเราจะเอาน้ำแข็งใส่ไปใน
<chuckles> ไหนให้ผมดมบ้าง
shaker นะฮะหนึ่งในสามของ shaker ครับ
อ่า ครับเชฟ
อ่าเห็นเครื่องต้มยำไหมฮะ
โอ้โห มีเม็ดพงเม็ดพริกออกมา อื้อหือกลิ่น <chuckles> โอเค นี่มันต้มยำชัด
อ่าเทลงไปเลย
ๆสีมันก็คือแบบสีแบบเหมือนเขาเรียกอะไรว่าต้มต้มยำเออเออต้มยำน้ำใส
น้ำต้มยำน้ำใส
เห็นเป็นแบบพวกเม็ดพริกเม็ด มะนาวอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
เราก็จะ top ด้วยสไปซ์นะครับด้านบน เกือบเต็มแก้วเลย
ไว้ ลงไปด้วย อันนี้ถ้ากะปริมาณก็ประมาณสักสองช็อตได้ไหมประมาณ
ใช่ครับประมาณนั้นเลยฮะก็ตกแต่งด้วยตะไคร้เครื่องต้มยำทั้งหมดนะครับ
ก็ตกแต่งตามชอบแหละพูดง่ายๆใช่ไหม
ใช่ครับก็คือ
ให้มัน ให้มันได้อารมณ์ของต้มยำนั่นแหละ
ใช่ได้อารมณ์ของความเป็นต้มยำ
<chuckles> โอเค โอเคครับต้มยำค็อกเทล อื้อหือต้มยำต้มยำนะครับดูแล้ว ต้มยำค็อกเทลอื้อหือด้านบนนี่ต้มยำต้มยำนะ <chuckles>
ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ดูแล้วมันคือแบบโคตรจะต้มยำนะครับมันนี่ไงนี่ไงสมชื่อสมชื่อ